สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยนะ ทั่วโลกเลย FC สป.ลาวด้วยค่ะ สบายดี ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาฟังคลิปเอาละวันนี้มา random เหมือนเดิมนะ ใช้ไพ่ Sexual Magic นะคะ เอาละ random มา ความรักนะอ่ะความรักก็ไปกันต่อนะคะข่าวดีจาก เจ้าความรักของคุณนะถึงคุณตอนนี้อ่ะมาดูกัน ว้าวว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะ ตอนนี้เลยอ่ะ ข่าวดีจากความรักถึงคุณตอนนี้นะคะ เป็นการอ่านพลังงานแบบ random นะคะ ใครที่นะคะมีพลังงานข่าวดีความรักที่คุณจะได้รับรู้รับทราบนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ เอาละนะคะ เป็นแบบ timeless คุณจะ พบคลิปนี้ตอนไหนช่วงไหนระยะเวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้เอาละมาดูพลังงานนะคะ ข่าวดีจากความรักถึงคุณมันเป็นอย่างไรสถานการณ์energy นะ พลังงาน ขอดูใบแรกซีที่ตกออกมา ขอพลังที่แรงที่สุดข่าวดีความรักของพวกคุณนะคะ พวกคุณที่เข้ามาชมคลิป พวกคุณที่อยู่ใน YouTube นะคะ มีพลังงาน energy แบบไหนอ่ะเดี๋ยวมาดู ว้าว คุณบอกว่า เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวหมอถือให้เห็นชัดๆคุณบอกว่าคุณแบบว่าคุณนะ ตัวคุณความรู้สึกของคุณของพวกคุณนะคะ หมายถึงว่าหลายๆคนที่มีพลังงาน energy แบบนี้ไพ่ใบนี้ถึงตกออกมามันเหมือน คุณบอกว่าฉัน ก็ไม่ได้ อะไรแล้วนะ กับความรัก กับพวกคุณกับพวกเขากับพวกเธอเหล่านั้น ฉันเหมือนอยู่ได้แหละอยู่ได้แบบในส่วนของฉัน ในส่วนของตัวคุณเอง คุณเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไม่พยายามแล้วถอดถอนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยพยายามมาพยายามมาแล้วพยายามมาแล้วตอนนี้คุณบอกชิวๆฉันอยู่ได้ฉันกำลังแบบ ฉันก็ ถอยขึ้นมาอยู่ในที่ฉันยืนแบบสง่างามของฉันน่ะฉันก็ไม่ได้อะไรแล้วนะ แต่เขาเหล่านั้นนะคะกำลังจะ ทำอะไรนะ คุณบอกคุณก็ไม่ได้สนใจแล้วคุณถอยออกมาแล้วคุณถอยใจออกมาแล้วนะนะคะ ในความเงียบคุณบอกคุณอยู่นิ่งๆแล้วอ้าวสี่ดาบนะคุณอยู่นิ่งๆในส่วนของคุณนะพลังงาน The Moon นะคะเขาบอกว่า มีคนที่นะคะ นะคะ มีความเซนซิทีฟถึงคุณ มีความรักนะคะ The Moon นะ ยังไม่ลืมนะ อยู่ในห้วงหัวใจของเขานะคะ นะคะ ว้าว นะคะ นี่ ยังมีความรัก เขายังคิดถึงนะ คุณเหมือนว่าไม่สนใจเขาแล้วอะ คนที่คุณไม่สนใจแล้ว คุณบอกว่า คุณถอยแล้ว คุณถอยออกมาแล้ว ฉันไม่พยายามแล้ว ฉันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณอยู่นิ่งๆของคุณ คุณไม่ได้คุยแล้ว คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่คนคนนี้นะคะ จะเข้ามา นะคะ เหมือนว่าจะเข้ามาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ แสดงว่าในอดีตคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ แล้วคุณพยายาม แล้วคุณได้ถอยออกมาแล้วนะ ปัจจุบันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เป็นข่าวดีที่เหมือนว่าคนอยู่ในความลับ เขาอยาก ขอโอกาสพัฒนา เขาอยากขอโอกาสว่า พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อันนี้นะคะ เหมือนหนึ่งดาบอันใหญ่นี้เหมือนว่าเขานึกถึงความรักที่เคยมีอยู่กับคุณนะคะ มันเหมือนเนี่ยจิตใจ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนหมอรวบรวมมาพูดก่อน คือเขาอะใจเขาอะไม่สามารถหลุดออกไปจากพันธนาการในความรู้สึกที่เคยมีกับคุณนึกออกปะ อันนี้เห็นไหมคะ โดนล่ามไว้ที่เตียงนะ นะ ไพ่ หนึ่งดาบอันใหญ่เนี่ย เขาอยากตัดใจแล้ว เขาไม่อยากคุย หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือมันเหมือนว่าตอนนั้นน่ะ คุณต้องการเขา แต่เขารู้สึกเหมือนเล่นตัว แต่พอตอนนี้คุณถอยออกมา ไม่ต้องการแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเบื่อ ฉันเบื่อเธอแล้ว อะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาที่คุณเคยทุ่มเทหรืออะไร หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย ให้ฉันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย นะ จะประมาณนี้นะ เขาบอกว่า เขาพยายามเหมือนทำเหมือนว่าจะไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจจะพยายามตัดใจคุณกับจากความรักนี้นะคะ เพราะคุณดูเหมือน ถอยออกมาแล้วไม่สนใจดูเย็นชาเขานะคะ ไม่ได้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณอีกครั้งหนึ่งว้าว ดูสิ คือมันเหมือน ถ้าเกิดพูดภาษาโบราณก็บอกเอาเถิดเจ้าล่ออะไรเนี่ย เจ้าความรักหรือเจ้าคนนี้ ไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ ไม่ปล่อยคุณไปเด็ดขาดนะคะ สามไม้เท้าเนี่ยคือแบบอยากขอโอกาสมามีความสัมพันธ์ด้วยกันแหละ คือในอดีตอาจจะเป็นความลับอะไรก็ได้ หรือพยายามอยากตัดใจแต่ก็ตัดใจจากคุณไม่ลงนะคะ ตอนนี้สามไม้เท้าคืออยากกลับมา อยากกลับมารัก อยากกลับมีความสัมพันธ์เหมือนเดิม แต่อยากจะพัฒนาไปแล้ว อยากจะจริงจังอ่ะ อยากจะชัดเจน นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าถอยแล้วเย็นชาใส่เขาไม่สนใจอะไรกับเขาแล้ว เขาก็ไม่ยอม เขาไม่ยอมนะ เอาละมาดูข่าวดีความรักที่จะมาถึงคุณตอนนี้นะ Energy เหมือนว่ามีคนกำลังจะมาคั่งคุณมาตื้อคุณ เธอทำไมไม่เคซี่ฉันเหมือนเดิมล่ะ พอคุณเฉย พอคุณแบบ ฉันไม่เอาแล้วล่ะ ฉันไม่เอาเธอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ไหวเขานะคะ อันนี้แหละนะคะ6ไม้เท้า victory ความสำเร็จมันเหมือนคุณทำสำเร็จน่ะพอคุณเริ่มเย็นชาเริ่มถอยเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ในที่ของตัวเองแบบสวยๆดูดีหล่อๆเท่ๆของคุณนะคะ อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าฉันพยายามมาถึงแบบจนคุณแบบไม่เอาแล้วนะแต่ท้ายที่สุด ความพยายามอันนั้นน่ะ ความเฉยชาความนิ่งเงียบความไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรอ่ะมันสำเร็จมันได้ชัยชนะมันเป็น victory นะคะเห็นไหมคะคุณอยู่เฉยๆนะคะเขากลับมาเขาอยากมาสัมผัสเรานะคะเขานึกถึงเรานะคะคุณแบบคุณเอาชนะ คุณได้รับชัยชนะ ถ้าเหมือนว่า เวลาการ คบนะคะเวลาที่เหมือนว่าเรากำลังจะวิ่งตามใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาก็พยายามจะวิ่งหนีมันเหมือนเราจะเป็นนักล่าแต่เวลาที่เราอยู่เฉยๆเราวิ่งถอยกลับมาเขาก็จะมาตามล่าเราตามล่าหาความรักความต้องการที่มีจากเรานึกออกใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นเฮ้ยคนนี้ทำไมไม่ได้นะต้องมาชอบฉันเหมือนเดิมอยากจะกลับมา แสดงว่ากำลังมีความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความรักความรักที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานเหมือนแบบว่า อะไรอะไรกันเนี่ยจริงๆฉันอยู่ได้แล้วกลับมาทำไมอ่ะ นะอยากจะได้คุณกลับมา อยากจะให้คุณกลับมาอยู่ในความรักนะคะ เอาละเหมือนการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขานะ victory นี่ข่าวดีนะ6ไม้เท้าเนี่ยนะคะแสดงว่าในความพยายามของคุณแล้วคุณทำทุกวิถีทางแล้วเอาอกเอาใจอะไรก็แล้วแต่มันไม่สำเร็จพอคุณทำเฉยชาเย็นชาถอยออกมาไม่สนใจอะไรแล้วนะคุณกลับได้รับการตอบสนองนะอาจจะเป็นพลังงานของใครไม่รู้นะตรงนี้นะอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ4ดาบที่คุณอยู่เฉยๆนะ ก็บอกว่าบางครั้งคุณบอกไม่เอาแล้วคนนี้ถอยมาพลังงานเหมือน7ไม้เท้าป้องกันตัวเองโปรเทคตัวเองแล้วนะคะไม่อยากไปต่อไม่อยากพยายามแล้วก็คนคนนี้นะหรือว่าคุณอาจจะบล็อกในความรู้สึกหรือเคยบล็อกเข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่ยอมเขาจะกอดคุณไว้เขาจะเก็บคุณไว้ไม่ได้ห้ามบล็อกฉันพยายามจะตื้อพยายามจะ หาทางติดต่อสื่อสารมานะคะ แอบดูแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ลับๆตอนนี้นะถ้าเกิดมีสมมุติว่าคุณนะคิดว่าคนคนนี้ที่ฉันเป็นคนที่ฉันเคยรักมากๆนะแล้วคุณถอยออกมาคุณบอกว่าไม่เอาแล้วคนนี้ไม่อยากให้มันติดต่อมาหรือคุณไปบล็อกเขาไม่ว่าบล็อกเบอร์บล็อกโซเชียลออนไลน์บล็อกความรู้สึกหรือพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะคุณตัดสินใจแล้วแน่วแน่แล้วนะ Queen of Swords เหมือนคุณตั้งดาบใส่เขาแล้วว่า ฉันจะไม่เอาแล้ว ไอ้ความสัมพันธ์แบบลับๆนี้ไอ้เรื่องอะไรมันวุ่นวายหัวใจมันวุ่นวายจริงๆคนคนนี้เนี่ยนะคะ นะคุณลองปลดบล็อกสินะคนนี้โทรมาแบบกระหน่ำเลยโทรหาพูดนู่นนี่นั่นหรืออะไรนะคุณลองดูได้นะ energy นี้มันต้องเกิดขึ้นนะณสถานการณ์ตอนนี้แน่นอนเลยนะคุณลองดูนะใครที่เคยบล็อกกันไปหรืออะไรก็ได้คนที่คิดว่าเอ้ยไม่เอาแล้วคนนี้มันทำอะไรคลุมเครือจังเลยนะ นะคะนี่นะคะก็บอกว่าตอนนั้นนะคะ ตอนนี้นะเขาพยายาม พอเขาพยายามจะติดต่อสื่อสารหรือบางคนก็ อาจจะบล็อกจากความรู้สึกอาจจะติดต่อสื่อสารได้แล้วลองปลดบล็อกกันไปแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารแล้วเขาพยายาม อยากจะชัดเจนหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบเอาจริงๆแล้วนะตอนนี้กลับมาครั้งนี้พอจริงแล้วนะนะแต่คุณน่ะก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ก้าวไม้เท้าขึ้นมาแล้วแบบ คือไม่ให้เขาเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะแบบไม่ค่อยเปิดใจไม่เอาไม่เชื่อใจมันจะจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย มีการแบบ เล่นตัว เล่นตัวด้วย <laughs> มีการเล่นตัวแล้วนะคะเกิดการเล่นตัวแล้วว่าทำไมมาทำไม นะคะ ต่อมานะสามถ้วยเห็นไหมนะคะเพราะคุณก็ยังเป็นความสุขของเขานะ คิดถึงช่วงเวลาที่เคยคุยกันที่เคยมีความสัมพันธ์กันเป็นความสุขอะสามถ้วยนะไพ่อีโรติกขึ้นมาเลยกันเลยทีเดียวนะ คุณเป็นความสุขของเขานั่นเองนะสามถ้วยนะเขายังอยากมีคุณคิดถึงนะ นะติดในบ่วงอารมณ์เสน่หา <laughs> ติดในบ่วงสวาทคุณนะ ต้องกลับมา ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ เขาก็แบบว่าเวลาคุยกับคุณเขามีความสุขนะคะมีความสุขมีความสบายใจมีความแบบว่า คุณคุยดีอ่ะ นะคะ สามถ้วยนะ อยากกลับมานะคะขอโอกาสเป็นความรักเป็นความสุขตัดใจทำไม่ได้นะคะหรือเขาไม่อยากให้คุณตัดใจไปจากเขาอะไม่ได้นะคะต้องกลับมานะคะต้องกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะไม่อยากให้คุณถอยออกไป นะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าฉันจะไปแล้วนะวิ่งมากอดฉันไว้ทำไมอย่างนี้ ข่าวดีนะอ่ะมาดูข่าวดีต่อ King of Wands เอาละนะ เนี่ยเห็นไหมคะกอดเราไว้แน่นเลยKing of Wands ไฟรักปรารถนานะคะอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันจริงจังแล้วนะเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วไม่เอาแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเด็กๆหรืออะไรในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่พอใจอะแหละเนี่ย ง้อนะคะเห็นไหมคะ นะแปะถ้วย เห็นไหมคะในรูปนะ อันนี้สามารถดูได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะง้อเราหันหน้าแล้วเราไม่เอาก็ ง้อพยายามไม่ได้ <laughs> ต้องง้อสุดฤทธิ์อันนี้คือจริงๆต้องตั้งว่าใครกำลังคลั่งรักคุณหนักมาก <laughs> จะมีใครเข้ามาคลั่งรักนะคลั่งมากถ้าเธอไม่ยอมฉันจะปั้มอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือข่าวดีจากความรักนะ มันเหมือนแบบไม่ยอมจะทำทุกวิถีทาง เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณทั้งที่ปกติเขาไม่ทำหรอก <laughs> คนนี้นะเขาเป็นคนแบบนั้น ไม่ได้ฉันไม่ให้เธอไปฉันไม่ให้เธอออกจากชีวิตฉันนะ มันเป็นแบบคลั่งอ่ะเพราะคุณเฉยชาหรือนิ่งเฉยมันคลั่งแล้ว <laughs> มันกำลังคลั่งขึ้นมา เอาล่ะมาดูต่อ10 ดาบนะ นะคุณบอกว่าตอนที่เวลาฉันต้องการนะ นะมันบอกเขาบอกว่าเขาเสียใจนะในบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนตอนนั้นแหละนะคะเขาอาจจะรู้อยู่แหละว่าเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี10ดาบเขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจ ในความสัมพันธ์ที่อะไรก็แล้วแต่ คนที่เคยแบบว่าคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณเสียใจแหละ ยังงอนง้อขอโอกาสนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ The Devil มาเนี่ยนะคะThe Devil นะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ยอมปล่อยเวลาที่เราต้องการเขาบางทีเขาก็ทำเหมือนเฉยเวลาที่เราเฉยชาหรือเราตัดใจได้แล้วเราทำใจแล้วก็กลับมามอบความรักนะ แบบว่ามอบความรักให้เราจะคลั่งไคล้เรานะ Devil นะมันเป็นไพ่ของความรักความเสน่หานะคะ ไม่ยอมดึงดันนะดึงดันจะเอาให้ได้จะกลับมาจะขอโอกาสจะทำทุกอย่าง นะถวายตัวกันเลยทีเดียวนะในความรู้สึกของเขานะคลั่งหนักมากเลยนะ Devil อะ Devil นะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ยอมนะ ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกของเขาเขาไม่ยอมนะคะ เขาจะต้องนะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะมีความต้องการ อยากอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องเซ็กก็ มันก็แบบคลั่งเราหนักอ่ะ นะคะ คลั่งไคล้นะคะ อยากมีคุณในความสัมพันธ์คิดถึงโหยหาเสน่หา ไม่อยากให้คุณไปกับคนอื่นนะคะ The Chariot นะคะ The Chariot เนี่ยเมื่อก่อนนะ เป็นคนเหมือนแบบนิ่งๆไม่ค่อยพูดอารมณ์เย็นชาบางครั้งก็ไม่ค่อยติดต่อสื่อสารอารมณ์เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนคนที่เป็นทหารน่ะไม่พูดไม่บอกความรู้สึกหรืออะไรจะไปก็ไปจะมาก็มาอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะอารมณ์แบบ เฉยๆนิ่งๆไม่บอกความรู้สึกของตัวเองนะแอบเก็บความรู้สึกไว้สองจิตสองใจ เขาถ้าในท่าทีที่เขาไม่ค่อยแสดงออกหรืออะไรเมื่อก่อนแต่จริงๆอ่ะในใจเขาอ่ะมีพลังงานที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณไว้เหมือนว่ารู้สึกเยอะนั่นแหละแต่ไม่อยากแสดงออกแต่ตอนนี้คือพอคุณเฉยชาเย็นชาไม่ไหวแล้วเขาต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้เหมือนเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงแล้วว่าหลงไหลคลั่งไคล้รักคุณอยู่นะ Queen of Chalice เนี่ยไพ่ถ้วยนะอ้าวยอมสยบเลยนะคะเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ ช่วงเนี้ยเดี๋ยวคอยดูจะมีคนแบบนี้ <laughs> มาข้างคุณนะกำลังข้างอยู่ <laughs> นะรักมากนะก็ นะ ราชินีถือถ้วยเอาความรักมาให้ยอมสยบอ่ะซบอกเลยเห็นไหมคะซบอกอ่ะ ไม่พอซบอก The World นะ The World ก็โลกทั้งใบเห็นไหมนะคะ นะคะ ผมจะต้องเห็นคุณหรือฉันจะต้องเห็นคุณนอนอยู่ตรงนี้อ่ะในสายตานะคะ ความรักความสุขนะคะ จะมอบความรักความสุขนะคะ complete นะอาจจะมีพลังงาน energy ดีๆที่การตัดสินใจมามอบความรักจริงจังชัดเจนใครบางคนอาจจะได้แต่งงานนะอ่ะถึงเวลาใช่ปะ มันเหมือนคืออาจจะถึงเวลามันเหมือน timing อะ Wheel of Fortune พรหมลิขิตถึงเวลาที่การตัดสินใจในความรักในหัวใจหรือถึงเวลาที่พอและไม่ต้องเล่นกันและเรื่องความรักชักกระเยาะกันนานเกินไปและอะไรแบบเนี้ยจักรวาลอาจจะบอกว่าอ่ะตัดสินใจจริงจังสักทีดาวพฤหัสเดินดีแล้วอ่ะจริงจังชัดเจนไป แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองอย่าซ่อนอย่าทำเก๊กอย่าทำหยิ่งอย่าทำเฉยชาอย่าทำเมินเฉยอย่าทำแบบไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเปิดเผยความจริงเปิดเผยมา เห็นไหมคะความจริงเปิดเผยปุ๊บเขารักคุณไงก็คลั่งอยู่นะ Wheel of Fortune ไปไหนไม่รอดแล้วงานนี้จ้ะ The World ขึ้นมาเนี่ยนะ ระวังนะระวังนะ Devil มานะจะโดนจัดหนัก <laughs> จะโดนจัดหนักนะอันนี้ขออภัยนะสำหรับคนที่เจอกันตัวเป็นๆนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเจอก็ยังจัดไม่ได้นะ <laughs> แบบว่าเอ้ยหมอทำไมทายอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อ่ะไพ่มันบอกแบบนี้ก็ต้องบอกแบบนี้แหละ Devil นะ Devil มาจัดหนักเห็นไหม10ถ้วยนะไปไหนไม่รอดหรอกเพราะคุณเป็นความสุขของเขาอ่ะเห็นไหมคะนะไปไหนไม่รอดหรอกนะ เดินไปไหนไม่ได้เพราะว่า10ถ้วยนะจะเดินไปไหนเขาไปไหนจากเราไม่รอดเพราะอะไร เห็นไหมคะประตูปิดไว้คุณจะเดินไปไหนไม่ได้หรอก นะคะเรานั่งสวยๆเลยนะคะนั่งสวยๆทานผลไม้นะนั่งอยู่ตรงนี้เรามีอำนาจเอาละเรามีอำนาจแล้วเรามีอำนาจอยู่ในมือนะตอนนี้นะเอาละ เราเป็นผู้กุมอำนาจ ในความรักในความสัมพันธ์นะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ใครกำลังเจอสถานการณ์นี้ช่วยเมนบอกหมอแชนหน่อยนะว่า energy ใครเนี่ย มีคนจริงๆจะตั้งคลิปว่ามีคนกำลังคลั่งรักคุณหนักมากข่าวดีจากความรักของคุณตอนนี้แล้วกันนะ อาจจะเป็นข่าวดีนะเพราะว่ามันเหมือนแบบ อะไรที่คุณไม่เคยรู้ไม่เคยแน่ใจไม่เคยชัดเจนในอดีตนะคุณได้รู้ความจริงมันก็เป็นข่าวดีแหละถูกไหม ความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ เอาละนะ Knight of Pentacles นะจริงๆอ่ะมันเหมือนคุณบอกว่า คุณอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วเพราะมันจะลิงก์ไปกับ5ดาบคือถอยออกมาอยู่ได้ด้วยตนเองจะไม่รู้สึกฉันพยายามตัดใจแล้วอ่ะมาทำไมอีก ทำไมต้องมาอีกไม่เข้าใจนะ <laughs> คุณกำลังรู้สึกอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะเอาล่ะนะ คนนี้นะมีพลังงาน energy เหมือน เดี๋ยวนะ คนหน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี ไม่อยากจะพูดว่า เป็นคนที่ มีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หายจากคุณไปอ่ะ นะคะ ภารกิจอะไรสักสิ่งสักอย่าง อาจจะเป็นงานก็ได้นะคะ การเดินทางของเขาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือน เขาไม่ค่อยโรแมนติกหรืออะไรอ่ะ อาจจะปกปิดความรักความ แบบ ทำตัวเหมือนมีความลับไม่บอกความรู้สึก คุณไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่ชัดเจน รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ถอยออกมาอยู่ในที่ของตนเองได้แล้ว แต่คนนี้พอถึงเวลากลับมาเฉยเลยแบบไม่ยอมให้คุณ ไม่ยอมเสียคุณไปแล้ว อยากจริงจังชัดเจน มันเหมือนกับว่าการถึงเวลาของความรักอะไรประมาณนี้แหละ ความรักความสุขนะ บางทีการที่ไม่พูดไม่บอกหรือการกระทำของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือน เขาไม่อยากบอกอ่ะ เขาไม่อยากบอก มันจะทำให้ เขากับคุณรู้สึกน่าจะอ่อนแอ มันก็เลยดูเหมือนคลุมเครือ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่เอาแล้ว ถอยดีกว่า เหนื่อยแล้ว ฉันเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ พอมาตอนนี้คุณแบบอยู่เฉยๆ เขาก็วิ่งตามคุณ วิ่งหาคุณนะคะ ชัดเจนจริงจัง อาจจะมีอะไรหลายอย่างที่มันถึงเวลาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ข่าวดีของพวกคุณนะคะ บางคนที่เป็นแรนดอมที่มาชมคลิปนี้นะคะ โดนข้างหนักมากช่วงนี้ เอาล่ะนะ นะ เขาบอกว่าในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเหมือนว่านะคะ โดนควบคุม control ยอมใช่ปะ แต่ตอนนี้เขายอมให้คุณ control นะคะ Knight of Chalice เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขายอมแล้ว อาจจะยอม อันนี้อาจจะยอมแบบว่าเนี่ย ยอมว่าเขารักคุณนะคะ อันนี้เขากลับมาเห็นไหมคะ กลับมาถือถ้วยความรักนะ อ่ะ ยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้วว่ารักก็ได้ ยอมแล้วก็ได้ <laughs> ยอมบอกความจริง ขี้เกียจปิดบังอำพรางแล้ว ไม่เหนื่อยแล้ว นะ ยอมทุกอย่างนะ ยอมทุกอย่างแล้ว ตอนนี้คุณเป็นคนที่ ถ้าเหมือนม้าก็แบบว่าม้าเลิกพยศแล้ว คุณก็เป็นคนที่คุมบังเหียนได้นะคะ ม้าจะตามใจทุกอย่าง คุณจะพาไปไหนได้หมดนะคะ เอาล่ะ มามีความรักมามอบให้นะคะ กลับมาแล้วจ้า อะไรแบบนี้ เอาล่ะนะ 9ถ้วยนะคะ ยังมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนว่า อุ๊ย ฉัน นะคะ ฉันเล่นตัวอีกนะคะ คุณก็รู้สึกเหมือนว่า จริงๆ จริงๆ มันก็เหมือนแบบเราแอบยิ้มกิ่มในหัวใจเรานั่นแหละ แต่เราก็เล่นตัวสุดนะ คุณกำลังเล่นตัวสุดฤทธิ์เลยแหละ ใช่แล้ว ใช่หรือเปล่า แบบ เอ้ย ไม่อยากเอาแล้วอะ มาใหม่ แต่เขาก็รักนะ เขาอยากมานะคะ Queen of Wands จริงจัง ชัดเจนนะ เป็นพลังงาน energy ของแบบทั้ง ทั้งแบบ งานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคย หรือภารกิจอะไรหรืออย่างอื่นที่มันสำคัญมากกว่าคุณในอดีตหรืออะไรตอนนี้นะตอนนี้คุณนะสำคัญมากที่สุดนะในความรู้สึกของเขานะเนี่ย การงอนง้อโอกาสขอคืนดี ต้องคืนดีนะต้องคืนดีมีคนง้อคุณหนักมากอ่ะคลิปนี้ต้องใช้ ข้อความนี้ไงง้อหนักมากคลั่งรักหนักมากจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณนะ อันนี้แหละนะน่าจะเป็นข่าวดีแหละเพราะว่ามันตั้งชื่อว่าข่าวดีใช่ไหมอ่ะ ใครกำลังเจอสถานการณ์นี้นะบอกหมอแจนสิ บอกว่าจริงๆหนูไม่อยากเอาแล้วละหมอแต่ทำไมหนูแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยฉันบอกว่าฉันอยู่ได้สวยๆมองเห็นคุณค่าในตัวตนของฉันเองแล้วดูสิเนี่ยเห็นไหมง้อขอโอกาสฉันอยู่สวยเลิศเชิดหยิ่งหรือฉันอยู่แบบดูดีดูเท่ดูงามสง่าและฉันก็มีคุณค่าในตัวเองนะคุณผู้ชายก็อาจจะคิดอย่างนี้ฉันก็นะคะเนี่ยฉันพยายามตัดเธอออกไปแล้วนะไพ่เดอะเดทน่ะยังจะกลับมาทำไมเนี่ยเอ็มเพรสก็มาจ้าเขาเลือกคุณเลยนะคะเป็นที่หนึ่งในใจเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะเรากลับมารักตัวเองเห็นไหมคะมันจะเป็นกฎแรงดึงดูดที่เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองพอไม่วิ่งตามใครเลยเขากลับมาวิ่งตามเรานะคะมองเห็นคุณค่าในตัวตนของเรานะคะ นะเลือกเรานะเอาเราเป็นคนที่หนึ่งเลยในหัวใจเขานะคะ เพียงเรามองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะพัฒนาตนเองศักยภาพของตนเองนะคะอยู่ นะคะ นะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเรารอคนใหม่ที่เข้ามา คนนี้ไม่เอาแล้วอยู่ดีๆก็ กลับมาเฉยเลยนะคะคนที่เรารอคอยนะ นะคะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีคุณไม่ได้นะเขาแปดดาบนะหาทางออกไม่เจอเลยหาทางออกไม่เจอกับชีวิตในความรักคิดวนเวียนแต่ถึงคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของ คนที่ไม่อยากเสียเราไปบางทีเป็นคนคนนี้แหละเหมือนว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นคนที่เรารอคอยแต่บางทีเราถอยใจออกมาแล้ว ไม่ต้องการแล้วหรืออยู่ได้แล้วด้วยตัวของเราเอง move on อ่ะเรากำลังจะ move on ไปเพื่อเราจะเปิดโอกาสหาคนใหม่คนนี้ก็ไม่ยอมเสียเราไปบางครั้งมันต้องรอจังหวะเวลาและโอกาสที่จะได้รับความจริงจังชัดเจนเราจะได้รู้สึกในความรู้สึกของเขาจริงๆที่เขาเคยปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอะไรในความรู้สึกของเขามาในอดีตหรืออะไรประมาณนี้นะคะ การกลับมาของ เห็นไหมเป็นไพ่ของ The Hierophant ต่อนะ The Hierophant นะ นะคะ เขาเรียกว่า ความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ความดีคุณเป็นคนดีความดีของคุณที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอจากจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนะคะถึงเวลาที่เขาเรียกว่า ปกติถ้าเราเป็นคนดีเขาก็จะมองไม่เห็นคุณค่านะคะตอนนี้มันมีพลังงาน energy ของการมองเห็นความดีคนที่ดีนะคะความจริงได้กระจ่างนะคะความถูกต้อง ความถูกต้องตามศีลธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะการกลับตัวกลับใจของคนที่คิดว่า จะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่เป็นรักเล่นๆก็จะไม่เป็นนะคะจะมีความชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์นะ อันนี้คือไพ่ The Hierophant คือความจริงจังความชัดเจนเราได้รับความกระจ่างนะคะ ความรักที่ดีนะความรักที่ดีต่อจากนี้ไป ถ้า มันเป็น energy พลังงานของคนที่เรารอคอยหรือคนที่กลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาดีหรือเป็นคนดีแล้วถ้าเราอยากให้โอกาสเราก็ให้โอกาสเขาแต่ถ้าเราคิดว่ามาแล้ววุ่นวายใจเราไม่อยากเอาแล้วเรากำลังคุยกับคนใหม่แล้วหรือเรามีคนใหม่ที่ดีแล้วเราก็ไม่ต้องเอาคนเก่าที่มันมาคั่งเราเราก็ตัดสินใจตัดไปหรือถอยออกมาจากความสัมพันธ์หรือนิ่งเฉยได้นะคะแต่ถ้าเราคิดว่า คนคนนี้แหละเป็นคนที่เรารอแต่ก็เราก็เล่นตัวไปก่อนก็เดี๋ยวมันก็ให้มันคือแบบเราก็ต้องเล่นตัวก่อน ให้คั่งหนักๆนะคะจะได้รู้ว่า เวลาที่เรานะคะอยู่หรือเวลาที่เรา <laughs> ไม่มีเขาอย่างนี้เป็นอย่างไรนะ ก็นะคะ เป็น energy ที่ดีนะ ใครบางคนก็อาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันใครบางคนก็ถ้าความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมเครือความสัมพันธ์ที่ดูไม่ชัดเจนหรือเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากแล้วก็จริงจังแล้วก็ชัดเจนอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงมาอยู่ด้วยกันหรือแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเหมือนถูกต้องตามประเพณีศีลธรรมนะ ศีลธรรมวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถูกต้องตามประเพณีศีลธรรมวัฒนธรรมนะคะ เข้าตามตรอกออกตามประตูนะมีการไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่มีการพากันไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะพลังงาน energy นี้อาจจะถึงไปถึงปีใหม่เขาดาวอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะที่เป็นข่าวดีความรักของคุณนะคะ บางคนสถานการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วก่อนที่หมอจะอ่านไพ่หรือกำลังจะเกิดจากต่อไปนี้นะคะอาจจะเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นพลังงาน energy ของ Random นะคะสำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะหมอเชื่อว่า ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะ เอาล่ะในท้ายที่สุดก็ขอให้นะได้รับข่าวดีจากความรักนะคะ นะคะให้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันให้ได้รักกันนะคะแล้วก็ให้ได้จริงจังชัดเจนนะคะเป็นคนดีนะคะให้เขาเป็นคนดีของเรานะคะโอเคขอให้มีความสุขนะคะคลิปนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวจากเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดราคาให้ครบถ้วนขอคนที่พร้อมโอนนะขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาที่เรามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนใครคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ